ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวง random กันนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ การดูดวง random วันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการดูควบคู่กันไปนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ เป็นการ double check ซึ่งกันและกันส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ผมใช้ไพ่สองสำรับส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันนะครับ random วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้ มาเริ่มกันเลยทำใจให้สบายๆเป็นสมาธินะครับนึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดา หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้เช่นกัน ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ ทำใจสบายๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมตัวรับความโชคดีเร็วๆนี้ วันนี้ไพ่ใบแรกที่คุณได้ก็คือ โอ้โห สอดคล้องกับหัวข้อเลยสามถ้วย Three of Cups การเฉลิมฉลองความยินดีออกมาแล้วนะครับ Three of Cups สามถ้วยคือไพ่แห่งความยินดี ตามภาพของไพ่ original นี้ผู้คนชูถ้วยเฉลิมฉลองชัยโยโห่ร้องแสดงความยินดีกันอย่างชัดเจนนะครับสามถ้วยคือความยินดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรตามความเชื่อเตรียมรับความโชคดีเตรียมมีความยินดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้ใบแรกมาก็สวยงามแล้วรับไว้ก่อนเลยนะ เรามาโชคดีไปพร้อมๆกันนะครับนะโอเคไปกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆนะ นึกถึงสิ่งที่อยากได้นึกถึงสิ่งที่อยากรู้เออในทางที่ดีนะครับจิตที่เป็นกุศลจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างง่ายดายมากขึ้น โอ้เดทไม่ต้องกลัวเดทใบนี้ใบเดียวอาจจะดูเหมือนน่าหวั่นใจแต่ถ้าดูเมื่อกี้มีสามถ้วยความยินดีเดทผมมองว่าเป็นความหมายตามตำราสากลคือความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งดีๆอะไรแบบนี้จบบางสิ่งเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่าก็เป็นไปได้หรือถ้าบางท่านทำงานในอาชีพที่เสี่ยงภัยอยู่ก็มีโอกาสโดดเด่นในอาชีพในสายงานเช่นกันนะครับงานเสี่ยงภัยแพทย์พยาบาลทหารตำรวจกู้ภัยแบบนี้หรือท่านที่ต้องเดินทางบ่อยๆก็เด่นเช่นกันนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆให้เป็นสมาธินะครับ เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะโอเค โหเด็กถือไม้เท้า Page of Wands คิดอ่านการใดอยากริเริ่มทำสิ่งใดเริ่มได้เลยอ้าว ขอให้เชื่อมั่นว่าความสำเร็จอยู่ในมือคุณเพียงแต่ว่าคุณจะเริ่มช้าเริ่มเร็วเพียงไรเท่านั้นเองยิ่งเริ่มเร็วยิ่งมีเวลาทบทวนตัวเองมากขึ้นนะครับบางอย่างอาจจะใช้ประสบการณ์ตรงก็ได้ลองผิดลองถูกก็ได้หรือดูประสบการณ์คนอื่นเป็นตัวอย่างก็ได้ประยุกต์หลายๆอย่างเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะ แล้วก็ โอ้สี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงเวลาดีของการจัดสรรจัดระเบียบชีวิตตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินนะท่านที่มีปัญหาการเงินอยู่มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ฟื้นได้หรือเป็นช่วงเวลาดีของการเริ่มเก็บออมเงินคนที่ไม่เคยเก็บออมเงินมาก่อนเลยอาจจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเริ่มเก็บออมนะครับคนเราอย่าประมาทกับชีวิตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับจะเก็บเล็กผสมน้อยจะมากจะน้อยเก็บไปก่อนทำไปก่อนเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปมันจะเยอะขึ้นเองเป็นช่วงเวลาดีของการเก็บออมเงินหรือทบทวนตัวเองไม่เฉพาะเรื่องการเงินนะใบนี้ยังหมายถึงการทบทวนเรื่องอื่นๆเก็บสะสมประสบการณ์ต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอืม แล้วก็ โอ้โห Wheel of Fortune โชคดีมาแล้วใบนี้เป็นไพ่กงล้อโชคชะตาที่จะหมุนวนไปเรื่อยๆในชีวิตของคนเรามีทั้งโชคดีบ้างไม่ดีบ้างหมุนวนสลับกันไปแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าในหัวข้อนี้พลังงานเป็นพลังงานดีเพราะเริ่มใบแรกมาก็ดีแล้วจากสามถ้วยใบแรกความยินดีปรากฏเป็นใบแรกผมเชื่อมั่นว่า Wheel of Fortune นี้มาบ่งบอกถึงความโชคดี วงล้อโชคชะตาที่หมุนวนมาถึงจุดที่คุณจะได้รับโชคดีตามหัวข้อเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรกันตามความเชื่อและเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้รับไว้ก่อนเลยเออ พลังงานจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์ มักจะทำนายออกมาอสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะรู้เสมอๆนะครับความแม่นยำสูงเลยแหละ นี่ The Moon คุณไม่ต้องกลัว The Moon การเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากกลางคืนสู่กลางวันกลางวันกลับเป็นกลางคืนใหม่แล้วกลางคืนก็เป็นกลางวันอีกครั้งอะไรแบบนี้วัฏจักรกลางวันกลางคืนที่หมุนเวียนไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับอีกในหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือความทุกข์ความกังวลใดๆในเวลากลางคืนหรือยามเงียบเหงาคุณไม่ต้องกลัวนะครับหากคุณมีความกังวลใดๆก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเหมือนกลางวันสลับกลางคืนแบบนี้อยู่ในช่วงเวลาที่โชคชะตาดีดวงดีแบบนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาโดยลำดับนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาโดยลำดับขอให้เชื่อมั่นเลย นี่ห้าไม้เท้า Five of Wands ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใดหรือมีเรียกว่าชีวิตที่อยู่ไม่สงบสุขจากปัญหาที่คนอื่นก่อปัญหาที่ไม่ได้ก่อปัญหาที่คนอื่นนำมาให้นับจากนี้ไปมันจะน้อยลงมันจะคลี่คลายหรือทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีชีวิตที่ลอยตัวสุขสบายได้เรียกว่าตามอัตภาพไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครใครจะตีกันก็ปล่อยให้เขาตีกันไปไม่เกี่ยวกับคุณอะไรแบบนี้คุณสามารถลอยตัวจากปัญหาของคนอื่นนะเรียกว่าจากปัญหาของคนอื่นเราไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นทุกเรื่องถ้ามีจิตใจอยากช่วยเหลือผู้คนช่วยตามกำลังเท่านั้นพอนะครับประมาณนี้ใครอยากตีกันก็ปล่อยให้เขาตีกันไปเราไม่เกี่ยวนะครับนะ เออบางทีก็ต้องปล่อยวางบ้างนะกับเรื่องของคนอื่นนะครับ แล้วก็อื ม โอ้ยเก้าไม้เท้า Nine of Wands ใบนี้ออกมาบ่งบอกชัดว่าคุณมีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยกับการใช้ชีวิตกับการทำงานอยู่ บางคนมีภาระหนักที่ต้องดูแล มีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ต้องดูแล บางท่านเป็นเสาหลักครอบครัว ขอให้ทำต่อไปนะครับ เชื่อมั่นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเข้าข้างคุณ ตราบใดที่ทุกวันนี้คุณยังมีกินมีใช้ ยังสามารถมีอินเทอร์เน็ตดู สามารถมีความบันเทิงเริงใจได้ตามอัตภาพตามสมควร ไม่ได้ลำบากเกินไปนักนั่นแปลว่าคุณมาถูกทาง แม้จะเหนื่อย แต่คุณยังมี moment มีช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลาย คนเราจะให้สบายตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่ จะให้ลำบาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่อีกนั่นแหละ ย่อมมีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งเหนื่อยทั้งสบายปะปนคละเคล้ากันไปนะครับนะ ตามเรียกว่าตามหลักธรรมชาติเลยนะครับนะ ไม่มีอะไรอยู่ถาวรเหนื่อยได้ก็พักผ่อนได้พักผ่อนแล้วก็ไปทำงานต่อแบบนี้ คุณมีโอกาสก้าวหน้าเหนื่อยแล้วคุ้มแน่นอน ความเหนื่อยของคุณผมเชื่อว่าจะนำสิ่งที่ดีที่คุ้มค่ามาให้สู่ชีวิตคุณนะครับ ดูจากหน้าไพ่แล้วการเริ่มต้นด้วยสามถ้วยวันนี้ไม่ธรรมดา จะมีความยินดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนรวมไปถึง Wheel of Fortune ก็ด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ไงก้าวหน้าแน่นอนแปดเหรียญ Eight of Pentacles ไม่ว่าคุณทำสิ่งใดอยู่ คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวความเหนื่อยยากทั้งหลายก้าวไม้เท้าเมื่อตะกี้นี้ ความเหนื่อยของคุณการอุตสาหะวิริยะของคุณความภาคเพียรจะเกิดผลดีแปดเหรียญความหมายที่หนึ่งเป็นไพ่เศรษฐีนะครับ หมายความว่าเงินทองบริบูรณ์ดีนะครับ หรือในอีกความหมายหนึ่งหมายถึงเจ้าของกิจการคนที่ลงทุนลงแรงด้วยตัวเอง สู้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองก็ได้ ซึ่งคุณจะเติบโตโดยลำดับ และอีกความหมายหนึ่งคือการงานที่กำลังก้าวหน้าไปด้วยดีโดยลำดับแบบนี้ขอให้ขยันขันแข็งนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งแล้วดีแน่นอน แล้วก็อืม ไปกันต่อขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้ The Hangman หลายอย่างต้องใช้เวลา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายอย่างต้องใช้เวลาอาจจะต้องรอคอย แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าการรอคอยจะคุ้มค่า ย้ำอีกครั้งขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยไพ่สามถ้วยความยินดี ความยินดีบางทีกว่าจะมาถึงก็ต้องใช้เวลารอคอยสักหน่อย ขอให้เชื่อมั่นว่าการรอคอยของคุณจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคุณไม่ท้อใจไปเสียก่อนนะครับ ประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้โชคให้ลาภคุณอยู่ในเบื้องหลัง เรียกว่าถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับ เราไม่ได้หมายความว่าให้ทำดีหวังผลนะ แต่เราจะแนะนำให้มีกำลังใจในการทำความดีต่อไป ขอให้เชื่อมั่นว่าทำดีได้ดี เออ ไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืม นี่ The Hermit คุณมาถูกทางแล้ว ต่อให้คุณมีภาระหนักแค่ไหนนะครับ แต่ในความโชคดีคือคุณยังมีความสุขความสงบในชีวิตได้อยู่ The Hermit พระฤาษีออกมาเป็นตัวแทนของความสุขความสงบตามอัตภาพเรียกว่าใครเขาจะวุ่นวายอะไรก็ปล่อยให้คนอื่นเขาวุ่นวายกันไป โลกมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่คุณยังคงอยู่ได้มีความสุขสบายตามอัตภาพ มีความสุขความสงบ ซึ่งเป็นความสุขที่น่าอิจฉามากๆคุณรู้หรือเปล่า เพราะว่าหลายคนนี่อาจจะไปยึดติดวัตถุเออจะต้องร่ำรวยก่อนถึงจะมีความสุข จะต้องสอบผ่านก่อนถึงจะมีความสุข หรืออาจจะต้องรอปีใหม่ก่อนถึงจะมีความสุขคุณไม่ต้องรออะไรแบบนั้น เราสามารถมีความสุขได้ทุกๆวันวันละหลายครั้งด้วย ซึ่งหมายถึงความสุขสงบนี่มาถูกทางแล้วนะครับ โอเคไปกันต่อนะ ความสุขไม่จำเป็นต้องรอวาระ เราสามารถสุขได้ทุกวันวันละหลายรอบดังกล่าว มันมาจากความสุขสงบ ความสุขจากภายใน เออ จิตใจสบายความสุขเกิดขึ้นได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาเชื่อผมนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ มาดูกันต่อครับ อืม โอ้โหราชินีเหรียญ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าความสุขจากภายใน พอคุณมีความสุขจากภายใน คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไพ่ราชินีเหรียญเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีอีกใบหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมด นี่คือพลังงานรวมนะครับ ใบนี้เป็นไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงนะครับ คุณที่ถ้าเคยลำบากคุณจะฐานะดีขึ้น ถ้าคุณฐานะดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นไปอีก และถ้าจะให้เจาะจงเฉพาะเจาะจงไปคุณผู้หญิงนะ ถ้ามาดูใบนี้คุณจะมีฐานะดีโปรไฟล์ที่ดีขึ้นอาชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นเรียกว่าสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของสังคมได้มากขึ้น ผู้คนนับหน้าถือตาแบบนี้นะครับ คุณผู้หญิงนะ ส่วนถ้าคุณผู้ชายมาดูคลิปนี้หยิบได้ใบนี้ หมายความว่าคุณจะโชคดีเจอสุภาพสตรีที่ดีเข้ามาสนับสนุน เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชั้นยอด นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเราจะนั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่นะครับนะ อย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้น นารีอุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตไปตามปกติ และมีโอกาสเจอสุภาพสตรีที่มีคุณสมบัติที่ดีงามเข้ามาเกื้อหนุนพากันไปเจริญเติบโตด้วยกันนะ ไปด้วยกันไปเติบโตด้วยกันแบบนี้นี่คือความหมายของนารีอุปถัมภ์รับไว้เลยใดๆก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยได้ตามวาสนานะครับ ประมาณนี้ดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งดีๆจะมาเมื่อเราสบายใจ ลองสังเกตดู ถ้าวันไหนตื่นเช้ามาสบายใจ จะสบายใจทั้งวัน แต่ถ้าวันไหนตื่นเช้ามางงงมึนๆปวดหัว มันก็จะปวดหัวไปทั้งวัน คุณเลือกได้นะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อเลย เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพร รอรับความโชคดีเร็วๆนี้ โอ้โห ชัดๆ ความโชคดีกำลังมา ใบนี้สองไม้เท้า Two of Wands ใบนี้เอาตามความหมายหน้าไพ่ใบนี้ใบเดียวคือเรื่องของการรอคอยผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้ ผลประโยชน์จากทางไกลการต่างประเทศสื่อสารออนไลน์ได้หมด สิ่งใดที่ลงทุนลงแรงไปแล้วคาดว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีคุณจะได้ดังหวัง และในความหมายของบริบทนี้หัวข้อนี้คือตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดูแลคุ้มครองปกป้องคุณอยู่ในเบื้องหลังอย่างเงียบๆเรียกว่าคุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวคุณงามความดีที่คุณได้เคยกระทำไว้กำลังจะนำโชคดีมาสู่คุณเร็วๆนี้นะครับเออ เร็วๆนี้มันแค่ไหนผมอยากจะย้ำเสมอว่าอย่าไปล็อกเวลาอย่าไปคาดคั้นว่าจะต้องเกิดวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้อะไรแบบนี้เร็วๆนี้คืออย่าไปใจจดใจจ่อใช้ชีวิตไปตามปกติเดี๋ยวพอถึงเวลาอันควรจะเกิดขึ้นเองนะครับนะประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับอ่า โอ้เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ไม่ธรรมดาวันนี้มีทั้งราชินีเหรียญตอนแรกมีแปดเหรียญด้วยแล้วเจ็ดเหรียญตามออกมาวันนี้เหรียญเพียบเลยและเป็นไพ่ดีๆใบนี้บ่งบอกอีกอย่างว่าถ้าคุณคิดริเริ่มอยากทำกิจการส่วนตัวหรืออยากลงทุนใดๆในทางที่ถูกต้องนะถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมอะไรก็แล้วแต่เอาพูดง่ายๆว่าเป็นสายขาวในความถูกต้องนะครับเทาๆดำๆผมไม่แนะนำนะอย่าไปทำนะเน้นสายขาวเน้นความถูกต้องคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองเจ็ดเหรียญนี่ใครอยากมีกิจการส่วนตัวสามารถเริ่มทำได้เลยแต่ถ้าท่านไม่ได้คิดจะมีกิจการส่วนตัวก็สามารถอาจจะเก็บออมลงทุนในสิ่งที่จับต้องได้เช่นที่ดินบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่าทองคำหรืออะไรแบบนี้ก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้ที่มีมูลค่าและเป็นมีความถูกต้องนะคุณสามารถลงทุนได้เก็บออมได้ประมาณนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของบันไดของการไปสู่ความเป็นเศรษฐีนะครับเจ็ดเหรียญแปดเหรียญราชินีเหรียญดวงวันนี้ไม่ธรรมดาเริ่มต้นใบแรกก็สามถ้วยไม่ธรรมดาวันนี้ความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้ โอ้โหหกดาบคุณไม่ต้องกลัวไพ่หกดาบคุณที่เพิ่งดูไพ่ยิปซีเป็นครั้งแรกๆไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคแต่หกดาบเป็นข้อยกเว้นหกดาบมันมีอุปสรรคเดียวคือระยะห่างทางไกลการเดินทางที่อาจจะเหนื่อยสักหน่อยแต่คนในความหมายที่ดีของใบนี้คือข่าวดีจากทางไกลข่าวดีจากการเดินทางการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วมีโชคแบบนี้การย้ายถิ่นฐานแล้วเกิดผลประโยชน์เกิดความสุขความเจริญย้ายถิ่นฐานไปทำงานย้ายถิ่นฐานไปเรียนหรือแม้แต่ย้ายถิ่นฐานไปสร้างครอบครัวใหม่แบบนี้ก็จะเกิดความเจริญดีหรือบางท่านไม่ได้เดินทางบ่อยๆใบนี้ตีความอีกอย่างได้ว่าจะมีข่าวดีจากทางไกลมาก็ได้เช่นกันนะครับทางไกลแบบจับต้องได้ก็คือข่าวดีจากมนุษย์ด้วยกันคนที่อยู่ทางไกลแบบนี้ส่วนทางไกลในความเชื่อคุณอย่าลืมว่าหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อีกภพอีกภูมิหนึ่งที่ท่านเฝ้ามองดูเราอยู่ที่ท่านปกป้องคุ้มครองเราอยู่ก็ได้ตามความเชื่อนะครับอันนี้ตามความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าถ้าคุณคิดดีทำดี มีจิตใจบริสุทธิ์คุณจะได้ผลดีอย่างแน่นอนอ่าแล้วก็ โชคดีกำลังมาแล้วนะครับทำใจสบายๆเปิดรับสิ่งดีๆนะครับถ้าจิตใจขุ่นมัวความโชคดีไม่เข้านะเออบอกไว้ก่อนนะทำใจสบายๆนะครับจากประสบการณ์ตรงเลย โอ้โหหกถ้วย Six of Cups น่ารักใบนี้พลังงานจากคนแวดล้อมที่ดีคุณเป็นคนที่น่ารักในสายตาคนแวดล้อมคนส่วนใหญ่รักคุณย้ำว่าคนส่วนใหญ่เราไม่สามารถทำตัวให้ถูกใจทุกๆคนได้และไม่ใช่ทุกๆคนจะรักเราแต่คนส่วนใหญ่รักคุณชอบคุณรักคุณชอบคุณในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาสานสัมพันธ์เป็นคนรักเป็นอะไรแต่หมายความว่าเขาเมตตาคุณเอ็นดูคุณตามสถานะที่มีต่อกันและกันเพื่อนเมตตาต่อเพื่อนผู้ใหญ่เมตตาคุณอะไรแบบนี้บุตรบริวารน่ารักอะไรแบบนี้เอาเป็นว่าคนแวดล้อมคุณจะนำโชคดีมาให้คุณอย่างน้อยที่สุดคือไม่สร้างความเดือดร้อนให้คุณประมาณนี้คุณโชคดีมากๆที่คุณมีคนแวดล้อมดีเป็นส่วนใหญ่โอเค เดี๋ยวไปดูสำรับที่สองกันต่อเลยนะครับขอให้ไพ่สำรับที่สองมาช่วยขยายความมาเสริมพลังกันสิเออให้ไพ่สำรับที่สองมาเสริมพลังซึ่งกันและกันดูว่าไพ่สำรับที่สองอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมต่อจากสำรับที่หนึ่งนะครับเป็นการขยายความซึ่งกันและกัน double check พลังงานและเสริมกำลังกันขอให้ไพ่สำรับที่สองออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหราชินีถ้วย Queen of Cups ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมหรือตัวคุณนั่นเองที่จะเป็นที่รักของ ทุกสรรพสิ่งคนสัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างจะรักคุณตามความเชื่อคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรืออีกความหมายหนึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดในพลังงานรวมราชินีถ้วยเป็นตัวแทนของความอบอุ่นอ่อนโยนบุคคลที่มีความเพียบพร้อมจะเข้ามาในชีวิตคุณมีโอกาสที่จะเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนกันด้านการงานการเงินหรือแม้แต่เข้ามาเป็นคู่ครองเออรับไว้เลยนะ ดีงามมากวันนี้โอ้โห แล้วก็ ทำใจสบายๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรโชคดีกำลังจะมาเร็วๆนี้ โอ้โหเก้าเหรียญไม่ธรรมดาเมื่อกี้ตอนแรกเรามีเจ็ดเหรียญแปดเหรียญไปแล้วราชินีเหรียญไปแล้วมีเก้าเหรียญออกมาอีกวันนี้ไพ่การเงินดีมากไพ่เหรียญดีมากนะครับไพ่เหรียญตีความตรงๆด้านการเงินแปลว่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ดีฐานะการเงินจะพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนจากฐานะหนึ่งพัฒนาไปสู่อีกฐานะหนึ่งถ้าเคยลำบากจะสบายมากขึ้นถ้าสบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นถ้าร่ำรวยอยู่แล้วรวยขึ้นไปอีกเหลือกินเหลือใช้กินทั้งชาติก็ไม่หมดประมาณนี้นะครับและใบนี้ยังบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องอื่นๆได้ด้วยไม่เฉพาะเรื่องการเงินถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับใครอยู่ใบนี้เก้าเหรียญบ่งบอกถึงทิศทางความสัมพันธ์ที่ดีเจอคนดีเจอคนศีลเสมอกันโปรไฟล์ไล่เลี่ยกันฐานะเสมอกันที่มันจะมาเสริมสร้างบารมีร่วมกันเติบโตไปด้วยกันได้โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้แน่นอน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะพบใครสักคนหรือหลายคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับ ทุกคนล้วนมีบุญกรรมร่วมกันมามาส่งเสริมซึ่งกันและกันไปในทางที่ดีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ใครที่เข้ามาบั่นทอนเดี๋ยวเขาพ้นไปเองคุณไม่ต้องกังวลนะครับ มันเป็นชั่วครั้งชั่วคราว วิบากกรรมชั่วคราวบางท่านที่ประสบปัญหาอยู่ ขอให้เชื่อมั่นว่าปัญหาจะคลี่คลายได้ ส่วนท่านที่สุขสบายแล้วก็ขอให้รักษาคุณงามความดีไว้จะได้สุขสบายอย่างยั่งยืน โอเคไปกันต่อนะครับ เปิดกันสดๆสองเหรียญ Two of Pentacles Balance จัดการชีวิตให้ดีๆ จัดการสมดุลชีวิตให้ดี อย่าสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง ใบนี้ออกมาแนะนำนะครับ ความหมายใบนี้เป็นไพ่กลางๆ ไม่ดีไม่ร้ายสักเท่าไหร่นะครับในทางที่ดีก็คือเออคุณบริหารจัดการชีวิตให้ดี อย่าใช้ชีวิตหักโหมเกินไป อย่าหนักเกินไป อย่าเบาเกินไป เดินทางสายกลางไว้จะดีเยี่ยมคำเตือนเล็กน้อยจากใบนี้ก็คือระวังการหมุนเงินในบางท่าน การหมุนเงินที่อาจทำให้หัวหมุนเกิดความเครียดได้ หรือแม้แต่การไปค้ำประกันให้ใคร การไปช่วยเหลือใคร ถ้าเกินกำลังหลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ ระวังปัญหาจากคนอื่น บริหารจัดการชีวิตให้ดี balance ชีวิตตัวเองก่อน ก่อนจะช่วยเหลือคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อน ขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะครับ อันนี้เราแนะนำตามหลักความจริงที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะครับ การดูดวงในแนวทางของผมจะไม่แนะนำให้งมงาย คุณไม่ต้องไปทำพิธีกรรมอะไร ทำใจให้สบายแล้วยึดถือความถูกต้องเป็นหลักเดี๋ยวชีวิตดีเอง ใบนี้ balance ชีวิตดีๆเดี๋ยวดีเองนะครับ แล้วก็เออโอเคไปกันต่อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้ โอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจเสมอ หัวข้อนี้เรากล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพร คุณเตรียมรับความโชคดี The Magician ออกมาแล้ว ไพ่ Magician ถ้าคุณที่ดูไพ่เป็นประจำทราบดีว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับหมอดูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์คุณจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์บางท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมืดแปดด้านตันทุกหนทางว่าฉันจะดำเนินต่อไปอย่างไร คุณจะมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยเหลือ ขอให้มีศรัทธากันแล้วกันนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นึกถึงคุณงามความดีที่เคยทำไว้ ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรบ้างก็ได้นะครับ ตามความเชื่อ แล้วก็มุ่งมั่นทำความดีนะครับ มุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดมาแก้ไขซะ รับผลนั้นไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะได้รับโชคดีราวปาฏิหาริย์ เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใบนี้ไม่ธรรมดา Magician ออกมาแล้ว โชคดีราวปาฏิหาริย์จะมาเร็วๆนี้ อ้าว รับไว้เลย แล้วก็ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นในจิตใจที่บริสุทธิ์ คิดดีทำดีย่อมได้ดี นี่พูดไม่ทันขาดคำคิดดีทำดีย่อมได้ดีหนึ่งไม้เท้าออกมา Ace of Wands ไม่ธรรมดาตั้งใจทำอะไรอยากทำอะไรอยู่คิดอะไรคิดอ่านการใดลงมือทำเลยนะผมย้ำเสมอเลยนะขอย้ำอีกทีว่าการดูดวงของเราเน้นความไม่งมงายการยึดถือดูดวงเป็นแนวทางความเชื่อส่วนหนึ่งการปฏิบัติจริงส่วนหนึ่งใบนี้ออกมาเน้นย้ำเลยว่าดวงดีแล้วต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่นั่งรอดวงเฉยๆนะครับนะถ้าดวงดีแล้วนั่งรอดวงเฉยๆมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใบนี้บ่งบอกว่าดวงดีแล้วไปทำงาน ออกไปทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งลงมือทำแบบนี้คิดดีทำดีลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะครับขอให้เชื่อมั่นในดวงชะตาและเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวคุณเองนะครับไปกันต่อนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออไม่ธรรมดาวันนี้พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว สามไม้เท้าก้าวหน้าแน่นอน Three of Wands ใบนี้ความหมายใบเดียวคือความมุ่งหวังอนาคตต่างประเทศออนไลน์การสื่อสารออนไลน์หรือแม้แต่การรอคอยสิ่งใดที่มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นกันสองไม้เท้าสามไม้เท้ามีความหมายใกล้เคียงกันเป็นสิ่งที่สืบเนื่องกันมาก็ได้เช่นกันใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วขอเพียงคุณอย่าท้อถอยไปเสียก่อนนะครับในขณะที่คุณก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณเต็มที่เช่นกันขอให้เชื่อมั่นนะครับ โอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขออีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบนะครับได้ข้อสรุปแน่นอนว่าโชคดีมาแน่นอนวันนี้หน้าไพ่สวยมากๆอุปสรรคใดๆจะคลี่คลายไปเองขอให้เชื่อมั่นนะครับ นี่ The Lovers อัศจรรย์ไหมล่ะ The Lovers ออกมาคุณอย่าเพิ่งตีความว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ความใคร่หรืออาความรักคู่ครองอย่างเดียว The Lovers ในความหมายในเชิงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อหมายถึงคุณจะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักพระเจ้าลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับไว้ด่วนเลยนะ ผมบอกอยู่เรื่อยๆว่าอยากให้คุณดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะบางทีไพ่ดีๆจะออกมากลางคลิปหรือมาโผล่ตอนไหนก็ได้ทั้งนั้นถ้ากดข้ามคุณมีโอกาสพลาดสิ่งดีๆนะครับส่วนคุณที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบรับพลังงานดีนี้ไว้ได้เลย The Lovers มาแล้วลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคดีจะมาหาคุณเร็วๆนี้เออรับไว้เลยนะครับอ่าไปกันต่อขออีกสักใบสองใบสิ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโชคดีมาแน่นอนวันนี้ ดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้วขอให้เชื่อมั่น โอ้โหเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์ความสุขบริบูรณ์มาแน่นอนใบนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอิ่มหนำสำราญหลายท่านมีโอกาสน้ำหนักขึ้นเออมีกินมีใช้สุขสบายอ้าวรับไว้เลยไปอีกสักใบหนึ่ง ชื่นใจพลังงานดีแบบนี้ เราดูไปพร้อมๆกันนะโชคดีไปด้วยกันโอ้โห double check สามถ้วย พอละไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้ววันนี้ ใบแรกของวันนี้นะสำหรับที่หนึ่งวันนี้อย่าลืมนะ เราได้สามถ้วยออกมาใบแรก และเราปิดท้ายด้วยสามถ้วย การ double check วันนี้เช็คพลังงานสองชั้นโชคสองชั้นโชคทวีคูณสองเท่าหรือมากกว่านั้นสามถ้วยออกมาสองใบความโชคดีสองเท่านะครับโชคดีสองเท่าความยินดีสองเท่าดีกว่านี้นะวันนี้เวลานี้ไม่มีอีกแล้วสอดคล้องกับหัวข้อสุดๆไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่แม่นยำเชื่อถือได้แน่นอนวันนี้เราได้สามถ้วยสองใบพลังงานโชคดีสองเท่านะยินดีเป็นสองเท่าประมาณนี้รับไว้เลยนะโอเคปะคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีแถมให้อีกหนึ่งใบสำหรับวันนี้เป็นไพ่ส่งท้ายเพื่อดูว่าเออ วันนี้พรุ่งนี้ชีวิตคุณมีโอกาสจะดำเนินไปในทิศทางใดอย่างไรหรือควรจะทำสิ่งใดหรือไม่อย่างไรขอให้ไพ่ใบสรุปส่งท้ายนี้บอกอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่บอกอย่างแม่นยำนะครับขออีกหนึ่งใบ เออ โอ้โหหนึ่งเหรียญโชคดีมาแล้วรับไว้เลยหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เหรียญขนาดใหญ่มหึมาจากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็นมือพระเจ้าตามความเชื่อมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หัตถ์พระเจ้านะครับโชคดีจากฟากฟ้ากำลังมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรเตรียมรับความโชคดีเร็วๆนี้หน้าไพ่บ่งบอกชัดเจนวันนี้เป็นไพ่ที่ดีส่วนใหญ่บ่งบอกว่าโชคดีกำลังมาน้อมรับความโชคดีนี้ไว้นะครับความเชื่อส่วนความเชื่อที่เหลือคือดวงดีแล้วลงมือปฏิบัติคิดดีทำดีได้ดีนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ